วิถีอันเรียบง่ายและการอยู่ร่วมกันอย่างพอเพียงเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวที่โดดเด่นของพี่น้องชาวไทยมุสลิมในพื้นที่ชายแดนใต้ การเลี้ยงแพะสร้างรายได้แก่ครัวเรือนนับเป็นอาชีพที่สอดคล้องกับความต้องการและวิถีความเป็นอยู่เพราะเป็นทั้งผลดีในเรื่องการแก้ปัญหาความยากจนและการเตรียมความพร้อมอุตสาหกรรมอาหารฮาลาลที่เกิดขึ้นในพื้นที่ชายแดนภาคใต้ที่สำคัญยังสามารถแก้ปัญหาความไม่สงบที่เกิดขึ้นในพื้นที่ได้ในระดับหนึ่งด้วย อำเภอรามันจังหวัดยะลานับเป็นอีกพื้นที่หนึ่งที่มีความพร้อมในการเลี้ยงแพะเกือบทุกด้านทั้งแพะเนื้อแพะนมโดยเฉพาะพื้นที่วังพญาและท่าธงนอกจากเป็นที่ตั้งของโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริฟาร์มตัวอย่างแล้วเกษตรกรรอบๆฟาร์มสามารถเข้ามาทำงานและเรียนรู้เรื่องการเลี้ยงแพะที่ได้มาตรฐาน ดอแมงมะเจ๊มะโต๊ะอิหมัมจากบ้านตะโละบางาแบหมู่ 2 ตำบลวังยาอำเภอรามันเป็นตัวอย่างเกษตรกรอีกรายที่อยู่ในพื้นที่รอบฟาร์มตัวอย่างซึ่งมีโอกาสเข้าไปเรียนรู้เรื่องการเลี้ยงแพะนมจากฟาร์มตัวอย่างจนสามารถนำมาปรับปรุงและพัฒนาวิธีการเลี้ยงเป็นของตัวเองและครอบครัว กลุ่มเกษตรกรรายย่อยที่บ้านจำปูนตำบลท่าธงอำเภอรามันนับเป็นกลุ่มเลี้ยงแพะเนื้อรายย่อยอีกกลุ่มที่มีสมาชิกร่วมกันเลี้ยงอย่างต่อเนื่อง เพราะแพะเนื้อเป็นที่ต้องการของผู้บริโภคทั้งในและนอกพื้นที่ แพะเนื้อไม่เพียงพอต่อความต้องการของตลาด ดังนั้นศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้หรือศอ.บต.และกรมปศุสัตว์เล็งเห็นความสำคัญได้สนับสนุนทั้งส่งเสริมการเลี้ยงแพะเชิงพาณิชย์การเพิ่มประสิทธิภาพการเลี้ยงในเกษตรกรรายย่อยแนวทางสำคัญที่สร้างความเข้มแข็งให้กับเศรษฐกิจในระดับชุมชน ในอนาคตอันใกล้หากเกษตรกรตั้งใจพัฒนาศักยภาพการเลี้ยงอย่างต่อเนื่องหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าไปส่งเสริมอย่างจริงจังการเลี้ยงแพะไม่เพียงแต่ช่วยให้ชาวบ้านในพื้นที่เสี่ยงอันตรายมีงานทำแต่ยังเป็นการยกระดับรายได้ของชาวบ้าน สามารถพัฒนาคุณภาพชีวิตของตนเองให้สูงขึ้น และในอนาคตอันใกล้ อำเภอรามันจังหวัดยะลาแห่งนี้จะได้ชื่อว่ารามันเมืองแพะ